เอาไปกินเนอะสูน้องกินเนอะดีใจมั้งดีใจอ่ดีใจนะลองเบิงแต่ว่ามันมีรยเขาเขาหยุกเปล่าเบิงเขาันเดี๋ยวเขาใส่ไม้ให้ปูใดแปลาเจ้าก็ได้จะมันอาวเขา สบายดีพ่อแม่พี่น้องกาเงนดีตอนรับถุกทานเข้าสู่ส่องของบาาลีอีกคือเา่าคือเดิมพี่น้องกาตอนนี้เขากํากลังจะเดินทางเข้าไปบ้านของน้องมีนะทุกคนนะเฮาจะซื้อเครื่องซื้อของไปน้องมีพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิินใดโสมเงินมาให้เฮาอันซื้อเป็นอาบล็อกเกอร์ซีคาแล้วก็เป็นตัวที่ฮัดคอเขาเนะาะบ่ให้น้องเจ็บนะเพราะว่า,าเวลาที่ว่าน้องยางน้องจะเจ็บเจ็บหัวเขานะทุกคนนะ แล้วเขาก็จะเอาเงินของปุญญาใจบุญที่เพิ่นนในสงมาซื้อแล้วก็ไปมอไปเพิ่นอนแล้วก็มีทางปุญญาใจบุญก็ยักซื้อเป็นเส้อผานะให้กบนองเขาก็ได้ซื้อเตรียมแส่รถเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปหานองเนาะก็เป็นเคสหนึ่งที่หนาสงสารทุกคนเนาะเพราะว่านองหันยางไม่ได้ภาวะฐายางแล้วเจ็บหัวเขาเนาะก็เลยว่าต้องได้ค้านไปเป็นวันมันนั้นเขาไปเห็นก็โอ้ถู สุดโหดหงุดหทุกคนน้องว่าอยากได้เป็นเครื่องไม้แล้วก็อยากได้เป็นอยากกินซีนเนาะทุกคนเฮาจะได้ซื้อให้มื่อนั้นเป็น آ, เนื้อไก่เนาะเนื้อไก่ย่างเนื้อไก่ปิ้งนี่แหละเขาซื้อให้นอ้องเมื้อนี้เขาก็จะได้เอาของกินไปน้อยนึงแล้วก็มีเสื้อผ้าแล้วก็มีบล็อกเกอร์อย่างต่างๆนี่แหละเป็นอะไรเนาะรายละเอียดจะเป็นอะไรแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญคือทานใดเนาะก็เข้าไปติดตามรับชมได้พร้พอมๆกันนะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขากลับมาหัวต็ดทีเรียบร้อยเนาะแล้วก็เนี่ยให้ทางอันเขาเจ้าไปห้องอันน้องมีมาเนาะสบายดีนะสบายดีอเออเนี่ยบอกภาษาลาวได้เหรอทุกคนเนาะเบิ่บงเขาจะร่วมกับน้องเบิ่งว่าเขาจะสามารถสื่อสารกับน้องได้บนมื้อนานน้าเขาให้น้องค้ามปลให้แต่ว่ามื้อนี้น้องค้ามไปอยูนะ่ในเฮือนของน้องค้าเนาะทุกคน น้องข้ามันไปฮงเฮียนหน่อทุกคนเบางติดมาเดี๋ยวเจ้าเน่งไปยังมาเลยไปยังมาเป็นบู๊นาะเน่งไปกันดาวมาเกันไปฮงเฮียนทุกคนไปเห็นยังกรได้เฮียนบ่ได้เฮียนไปเห็นยังเส้น่ะไรบู๊บู๊เออเพันยางได้ก็ทุกคนเนาะรถยางมาหุ่อนุ่งส่งเสียไม้เทยวซื้อให้เนาะ น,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 นั่นแหละอันนั weten, ้นเพื่อนเพิ่งยุ้ยใส่หอนี่อยู่นี่เลยเพื่อนน่ะเดี๋ยวเขาจะมือเพื่อนเพิ่นหนึ่งหนึ่งโดยเดี๋ยวเขาเครื่องลุ้งก่อนจักหน่อยเด้อทุกคนพอดี เอาเครื่องอันนี้มาให้นี่เวลาน้องยางน้นองมักปวดอันนี้นะ่ะน้องใส้อันนี้เนอะน,นะนี่ใส่ต,ตัวนี้ไปแบบนี่มันจริงสบายลองเบิ้งแต่ว่ามันมีรอยเฮาเฮาโยกเปล่เาเ,าเาบิ้งเฮาอันเดี๋ยวเฮาใส่ไม้ให้ผู้ใดแปล่าเจ้าก็ได้ครั <c oughs> จะมันเอาเขา เออเนละเปนละเานนหยาดหน่อเดวจาเปดยนาทุกคนกะเขาจะเอาเครื่องขึ้นเือนตัวนี้ก็จะก็มาแบเบอร์ัสร้างบเอมทอนไรที่ว้เออก็หมูย่าเจก็หมระเก็ตุลกกเจก็เท้าหมูก็ขึ้หมูเจก็ที่จิวงที่หมูรงแล้วเลยเด้กะโอเคเนาะตอนนี้เขากะเอาเครื่องมาเป็นทีเรียบร้อยเนาะ เราจะลองไปเบิงกันนะเฮือนก็ฟางตอนะทุกคนนี้ก็เทิรไปนี่ไปหรอข้ามไปไปได้บ่ปะวันเป็นดอยนะก็เลยไปยากหน่อยหนึ่งตอนอย่างน้อยฮั่นเราได้แม็ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่แหละเราเป็นไข่เราไปองมอเออไข่นี่เกือบนี่น้องใช้บ่ได้อะใส่บ่ได้เลยบ่ได้เออบ่ได้เลยพ่อแม่ขาเจ้าอยู่เฮือนบ่มื้อนี้ไปให้บัด โอ้ไปหามั้ยนะจบอยู่แต่ไผอยู่แต่น้องมีผู้เดียวเอออยู่อันนี้น้องเศร้าผู้หนึ่งโอ้หน้องเศร้าผู้หนึ่งก็อยู่ยังมีน้องอีกเนาะเออมีน้องสามคนมื่นเนาะทุกคนมันมื่นมันหมาเลยอันนั้นเวลาน้องงานเรา้องเจ็บหัวเขาตีแบดโอ้จีแบดโอ้ยางอะไเจ็บหัวเขาอืมอืมใส่ตัวนี้ไปสิพ่อไข่ละอันนั้นอะไเพื่อนนะ เออเงินเดือถึงตั้งมือ่นโอ้ตั้งไม้พุนะ่น่ะเออนี่ <c oughs> น้องมักสุดพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮ้ามาน้องก็ดีใจเนาะเห็นเฮ้ามาแลนนาเขาเป็ <c oughs> นยักษ์ใหญ่อันนี้ <c oughs> เออเจี๊ยบไปเจี๊ยล้ไปเช็ดในรถเจี๊ยบเยกสวยมันพื้นบเรียบเนาะทุกคนเอออยอะ Mưa, mưa à? Cả. Mưa. à mẹ mưa mẹ mưa mẹ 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 nó mẹ rồi mẹ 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 rồi Ôm mẹ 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 Còn mẹ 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 làm phong có Lấy là ก็จ้อยย่อแอรแล้วมอสเเหลืองนะขึ้นดอยเนาะมาไอเอาขึ้นก่อนมาว่ามาไปเนี่ยน่องจะหยางยังไงบางคนเนาะสมพ่อละเจ้าโบเขาเนี่ยหยางแบบนั้นเนี่ยเอ้านั่งเจ้า ยาวนี้ยาว่อก็ได้เออนางเลยโอเคกาโอเคอเคนาะตอนนี้เขากับมหันเที่นของเพลินเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะเคนาะกาเนี่ยไม่เห็นผู้ผู้นี้เป็นนองนะเออผู้นี้เป็นน่องผู้นี่เป็นนองผู้นี้ก็เป็นนองเจ้า,ถ,าถ้าเมื่อมีสี่คนท้งบนมีสี่คนโอเ้โอเ,เดี๋ยวนี้ผู้นึันไปให้เออผู้ทัดอันผู้บต็่นี้ไปให้โอโดยโดยโดย ดี๋ยวนี้อยู่น้ำกันสามคนเนาะได้เขาเงเยนอยู่ที่นี่เออเขาเงเยนอยู่อันนี้เป็นเพื่อนเขาเจ้าอ่ะแม่แหละเออหนุ่มเงนหาต่างไม้เนาะเจ้าหาต่างไม้ในเฮือนเขาเจ้าจะสังกะสีนี่ตัวนี้เป็นไม้ฮวกได้เนาะเจ้าเป็นไม้ป้องทุกคนนามาใช้แล้วก็สังกะสีใช้แล้วก็เล็กนวดมัดเนาะแม่แหละอ๋อแสดงว่าอยู่เพื่อนนี่มีหกคนเนาะแม่เลยหกคนลูกศคข้นกับพ่อแม่เนาะเจ้าเออโยแต่ว่าพ่อแม่ครับ อ่าอีกลูกพุนูนเงินไปไฮเนาะเจ้าเจ้าเจ้าโดยโดยเป็นตัง้งแต่เกิดอ่ะพุ่นเนี่ยแม่แหละคือวัาเมื่อกี้มันได้แปดเดือนเราเป็นไข้เอาไปองหม้อมาเราจักซักยาสาร้างเรามันพิษเนาะเราเป็นตรงนี้เลยเป็นลอยเลยอเจ้าเจ้าแม่นอ้าวข้าเจ,จ้าเจ้าน้องพ่อเนาะเจ้าอ๋อดโดยพ่อเพื่อนไหนอยู่จักปีหัวมูงสัี่สิบเอ็ดนี่แหละสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองเนา อันนี้มันดินเจ้าที่ดินเฮือนน่ะแม่แหละหาต่างแล้วไม่ไหมเอาน้อเออคอนเบิาไปนี่ก็เว่นดินดินอนพิอ้ายแล้วเป็นดินพุทธเ่นเป็นดินพ่อแล้วเดี๋ยวดี้มาแล้วที่ว่าตอนนนั้เราย้ายไปพ้นเราวทว่าเราค่ายดินอ๋อเราย้ายไปห่างจักกับมาเราบ่มีดินอยู่แล้วอันนี้ปั่นฮะเราอยู่อ๋อแสดงว่าเป็นดินพ่อเนาะเออเอกก็ให้ลูกยู่นันแล้วละ สีเฮ็ดแน่ได้แน่มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะเจ้าเจ้าเจ้าในมื้อนี้ฮั่นเฮาซื้ออันนี้เป็นบ็อกเกอร์สีขาวให้อะนะน้องมีไปแอบยางเออเจ้าเจ้าขอบใจด้วยครบใจด้วยด้วยเวลาน่ะน้องยางเราดังนี้น้องข้ามว้าวมันว่าเจ็บเขาเนาะเฮาก็ใส่ตัวนี้ไปเจ้าเจ้าเจ้าในน้ำมีนะเจ้าเจ้าเวลาเฮาไปเฮาก็บจี้อันบางทีเฮาเว้าภาษาลาวไปเราหน้องอาจจะบ่เข้าใจปอะไรนะฝากทางอ้ายอธิบายเติมเจ้าเจ้าเนี่มี ใช่ตัวนี้ยางเน้อเขาใจเราเาจะปาไปนี่เนาะล้วก็เขาซื้อเครื่องมันน้อยนึงมันนี่หนะออันนี้ไอ้เบอร์เอาอันนี้หนัเท่าเนาะเจาเจานอันนี้นี่นอกมาเจ็บเขาน่ะเอาตัวนี้หัดเขาเนื้อฮัดเขาเนาะโดยตัวนี้จะเป็นตัวหัดเขาเวลาแอบยางแอบยางนะเอาตัวนี้หัดเขาแล้วก็มัน มันจะบวกกับเจ็บปานใดน,นะเออนี่เขาจะทดลอง,องมึงเบิ้งนีอนุญ้งาดเลยแซะแซะก็ช้าก็เต่าเลยนะเออนี่เ็บิ้งนี่แหละอันนี้น ตัวนี้ยักงย่ยเนตัวนี้ยักงย่ยเนเฮ้ยตัวนี้ต้องขึ้นทั้งทึงเจ่บแล้วม,มีเดนุ่งส่งไม้เนาะเสียกกรไม้เนาะน <c oughs> ดีใจมื่อหน้าน,น้องว่าน,น้องยักได้อต่ไม่ไดแบบนี้อ่าเนี่ยแบบนี้นะั่ ตัวนี้สองอันเนี่ยตัวนี้คือกันตัวนี้ก็ใส้แบบแบบนี้คือกันนี่ยวเวลาน้องเจ็บเขาตัวนี้หัดไปเจับเจ้านะเจ้า, <laughs> ม,ามักว่ามีมกัพกพ่อแม่เรามาก็แนะน,นำเพื่อนนำพราะผู้เมย์นีเห,ห็นหนุนี้ให้มันโดยโดยนี่เราก็อันนี้ป้าอนี่เนาะเบิง้งแกเอาไว้ให้น้องเนาะเวลาเวลาน้องจะใส่ก็เอาไปใส่แล้วมีหน้าหัดนี่มักเจ็บเขาเจ็บยังน่บัก เอ้ยเวลาน้องยาแล้วก็ใ hmm. ส่อ hmm. ันนี้ไว้เออนึงเเป็นเท่าดรู้สึกดีขึ้นบ่บ่เจ็บว่าลองจ้าก็ลองผมบ่เลยจ้ตน้น่ะกินบ่บ่เจ็บบ่เจ็บเนาะจ้อืมเพราะว่ามันหัดไว้นะเวลานี่อ้ายบอกบอกน้องเวลาว่าให้น้องยาแล้วก็ใตัวนี้เจ้าๆๆนี่ nút tư có nhau chè có giờ muốn một đôi chỉ có trọ hơn nữa ừ. có trói ừ. hơn nó có mùi thế liền nữa lỡ hai lít này cho nó cho tốt ba cái nữa ok áp à phải năng hết mình đi nào sẽ cắt một chỗ bé nào má mà bay sổ bé Cái cứ hay hay non pho đi cứ mọi tụi con nhớ đây có khóc chạy đôi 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 ôi mà xây lươn ở <laughs> đây có khóc chạy thế nói <laughs> xíu nhàng xíu nhàng bị tông bị tông sao bài đi vậy đấy nhau dùng ก็หาลุมรอนจนย้อนร้งรอตัวะไรรวมอ่ไหมสบายดีหายไหเออนั่งนั่งสบายดีเพื่อนเด้เยอะตอนนู้นอ่ะเยอะตอนน้นอาจจะย้อนเออซืดอมยาวเ่านี้ลืมเดีานะตัน้อเบน้อตรงใช่เออนางใช่ฮะใช่่ใช่เออมันช่อนางใช่นี่อันนี้มันอันนี้มันสิ้นนะมีเนี่ยสิ้นหมูเนี เอาไปกินเนอะูน้องกินเนอดีใจมั้งดีใจอ่ะดีใจนะเพิ่นกาะฟาร์ซาลาได้ดีเยอทุกคนเมื่อนี้น่ะเอ้าน้องมั้น้องไปโรงเรียนนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนน่ะบ่ได้เขา้าไปไปลิ้นซิซิ้ไปลิ้นซิซิ้เจ<อ>้าะยักเข้านะม่นเนาะโอ้เบิง่งโซ่เลยจะยักเข้าโรงเรียนเป็นหยังคือบ่ให้เข้าเขาบ่ให้เขา้าอย่างว่าบ่ได้ทําพี่อายจักเราไป ไปท่ามันกลัวจานหรือบ่อบ่บ่หูเลยจะเอาไปเซ็นเตอร์หรือบ่อกับบูหูนะเจ้าถ้าให้เข้าก็ดีอยนาะโอ้คันได้เข้าลอยดีใจเอาไปส่งเลยเราไปลิ้นซื้อมือลิ้นลงเหยียดเออเออฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยมื้อนี้ไอซื้อส่งเสื้อไม้มาให้ตึมเนี่หลายๆเลยนี่อันนี้เป็นส่งเลยอันเพราะว่าย่ำนี่ก็ไก่ไกจะเข้าหนาวแล้วเนาะอันนี้เป็นส่งขาสัานตัวนึงเนาะทุกคนเออมาร์กบ่มี ก็เพ่อเหี้ยเนาะเหี้ยเนาะเออมักเออก็ได้เจ้าหน่อยยูยูไก่นี่แหละไม่อยู่โฮไม่แม่ยูเนี่ยกระไรเนาะเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นส่งเงาอีกเนึ่งซื้อไมาสองตัวเพราะว่ามันไก่จะเข้าหนาวแล้วซื้อตัวนี้ไว้เจ้าเจ้าน่าจะคนหนึตัวนี้นึ่งสองตัวเนาะมักอ่ะมักเนี้เนาะมักเน้อหมักเราเนี้อเนี้เนาะกู้กู้ไหมน้ากู้เป็นเฮ่านะ โอ้มันนี้เท่าหลวงอันนี้มันสูงอันนี้กูเท่าแบเป็นห่าหรือว่าคว้ยกูเหนียะใช่ว่าคว้ยมักเออกูเหนียะเนาะเจ้าจ๋าแล้วก็อันนี้มันเสียยงาเนี่ยมีเนาะมาซื้อมามาซื้อมาสองสองตัวเสียยงาเนี่ยว้าวมากมาดีใจเนาะมากเนาะมาก มื่อนั้นไอซื้อซีนปิ้งให้ก็กินะกน,น,นะกินเอ้ยอานาลองว่ายะกินซีนปิ้งนะครับตัวนี้นะเ,เสียสองตัวเนาะงามๆเนาะเด็กได้ก็ขอบใจเด้อทีมงนานานั้นไอ้เลยโดยเโดยนี่แล้วก็เขาอ้าเนาะนี่ไม่ไต้นะฟักไอ้อันนี้เป็นอันนี้เป็นเสียดซ้อนเป็นกางเกงในเจ้าเจ้า อ่ะอาณาให้น้องไปใส่น่อี่จะมีนี่ไปใส่เน้อนี่เนอร์ใส่โมื่อนั้นไอ้ซื้อให้บปใส่ดิใส่โอ้ใส่โอ้ใส่โอ้แล้วก็มีอันณากางเกงในอยู่ในนี่อยด้วยสามสีผืนเนาะใส่เนึ่งจะได้นนำเท่าไหร่จะน้อยย้อยจะช่อยหนาหกอันเนาะบังก็หนาก็ได้ดีแต่ใจก้อนหนาจะน้อยหน่อยแล้วเราอันดาแล้ว ถ้าเราใส่โดยโดย้วย,ย,ยแล้วก็นี่มีกับอนาไอเอ้ไอซื้อ,อยังงวอ,อนุญาตถามเลยซื้อกุ้งทอกุ้งทอเนาะเจ้สบายดีทานหมูส้มเด้ยยังได้สบายดีเถอะเจ้าสบายดีอ่าาเนะก็คือนะนีน่ไออันอันผุนเนียนเป็นอ้าวของเพลนเนาะก็คือเป็นน้องของพอ่อนายเนาะเจ้าอ่าแล้วก็นี่าสำหรับเงินที่เราซื้อมาในครั้งนี้นะ เป็นเงินของปูญญ่ญ่ใจบุญที่เพิ่นเห็นคลิปที่แล้วนี่ยเพิ่นก็ส่งเงินมาให้ก็คือทางาพ่อจันทร์ทอนและแม่ยูรีที่เมืองอเพอส์นาะประเทศออสเตรเลียเพิ่นส่งมาหนึ่งล้านกรี๊แล้วก็มีทางเอื้อยนันเนาะอ,อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นส่งมาหนึ่งพันบาทร,ร,รวมเงินที่เขาได้ที่เพิ่นส่งมาสองทานก็คือหนึ่งล้านหกแสนกรี๊แล้วก็เขามาซื้อนี่แหละมาซื้อตัว อาพกือสีขาตัวนี้นี่สีแสนกิบเนาะแล้วก็จะมีอาตัวนี้สอ,อันนี้าสามแสนสี 40, ิบพัเจ้านะใบหัดใบใส้แล้วก็มีเสียเงาสอตัวสองแสนกินแล้วก็ส่งเงา,าสองต 70, ัวเจ็ดสิบพัเนาะแล้วก็รวมเป็นแสนสี 40, ่สบพันกแล้วก็มีส่งสันหนตัวแปดสิบพักมีกางเกงในเนาะทุกคนเาซื้อมสาสตัว ซาตัวละ8,000กับ84,000แล้วก็มีเสือในเสือม่นอนะ่องเอาไว้ใส่พนอน่องก็กำลังจะเป็นสาวนะเจาเจาะเจาะอ่าหนึ่งมีหาดซิมหาราคาหาดซิมหาพันเนาะทุกคนเนาะรวมทั้งหมดที่เทาจ่ายเนาะมีสองบินทุกคนเนาะมีบินซื้อเครื่องแล้วก็มีบินเฮซื้อบ็อกเกอร์กับตัวฮัทเขานี่เนาะรวมที่เยาซื้อไปก็บมืดไปอยู่อ่าหนึ่งล้านสองแสนเกนะ่าสิเก้าพันเนาะ เงินยังเหลือมาสามแสนกับหนึ่งพันกรีบเอาไปซื้อซีนมาให้น้องนี่แสนกรีบน้องมายจะกินซีนเมื่อนั้นนะน้องซื้อปิงไก่มาให้เจ้าเจ้าดีใจแท้ว่านะแล้วก็ยังเหลืออยู่สองแสนนี่น้องก็สร้างหักงสรรพสินค่ะโอมว่มีแต่ถ้าเราจับเราไม่แรงท่านพ่อแม่มาอะไรก่อนแนะนำให้เราให้พ่อแม่ไว้เนายเนาถ้าเรา เอาไปเมื่อนึงมันเฮี๊ยจีนั้นก็โมโหนานอนเป็คนแบบบันแคินข้ามันบอนั้นนอนน่ะเอาไหมขอเงียเนาะหรือมุดตะก้อนเนอนน่ะไอ้ก็มุดเจียเฉี่ยก็เหนี่ยก็อีลอยก็มุดตะก้อนเหนี่ยก็อีเจียเนาะเอออนะเน่ะขอบใจก่อนขอบใจก่อนเสี่ยงเงินอ่ะว่เจ้าก่อนอีเจ้าอีเจ้าไอ้สิ่งมันยังก็ดซู่น้องกินนั่นนึงขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนะว่าเจ้ากอนนะว่เจ้าตัวแอนดับนอนาะ น้อยครอบใจพนนะขอบใจโอ้เจ้าพนนะเจ้าครอบใจพนนะโอเคเอาพวกท่านอ่านสิกับกันเน้อเน้อกับก่อนโมเจเน้อโมเช่เจ้อจอยเออแล้วก็เป็นอะไรพอแม่มาแล้วก็เอาเงินนี่ไปให้พ่อแม่เน้อให้พ่อแม่ไปจ่ายเน้อดีใจป้องดีใจเน้อโอเคเน้ออ่านครอบใจอะไรได้เจ้าเดี๋ยวได้ก็ ขอบใจทางทีมงานแล้วก็ผู้ช่วยเลือนนะผู้ใหญ่ใจบุญที่มาช่วยในครั้งนี้ข้าพเจ้าก็ตั้งหน้าแนะนําพ่อแม่ก็คือกันโดยโดยเพราอพ่อแม่บ่อยู่ข้าพเจ้าก็ขอบใจโดยโดยขอบใจละลายโดอเจ้าเจับขอบใจจ้าเอาขอบใจได้นะเจ้าเจ้าก็โอเคเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นเฮือนซ่านบัตรซองของเพื่อนนาะเนาะเนี่เป็นเฮือนที่ว่าหากระปุกไม้ไม้นั่นทุกคนเนาะสังเกะสียังเลือมอยู่แต่ว่า การปูเครื่อนนั่นก็คือใส่ไม้ป้องมดทุกคนเนาะนี่อ่าบพว่าจะเป็นอันนี้จะเป็นเขาเอืน่นว่าไม้ไม่อย่างก่อนนี่นะไม้เนี่ก็ไม้ข้าวเนาะไม้ข้าวแต่ว่าเอาไม้ไม,ไม้ไม้หวกมาใช้เนาะแล้วก็แนบแล้วก็เอาเล็กนงวดมัดเนาะทุกคนเนาะเห็ดแบบสัวข้าวนะส่วนสาเครื่อนก็คือใส่เป็นอ่าไม้สร้างเนาะมาซับซับแล้วก็ใส่เรียนลำเนาะหากะต่างแล้วทุกคนเพราะว่าอ่า ทังพ่อแม่เพื่อนบุว่าไปยุ่ทั้งใดเนาะกลัมมาแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นดินของพ่อที่ว่าปั่นให้ยุ่เนาะตอนนี้ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ลูกอีกคนหนึ่งน้องของอ่าน้องมียนไปให้พุ่อนทุกคน,นเนาะเฮากันเลยว่าไม่เห็นเต้นน้องกันสองสามคนยุ่น้นกันเราก็ให้ทังพ่อเอาเพื่อน,น,นเนาะมาแป๋าเฮาทุกคนเนาะกลาเป็นพ่อผู้ที่ซองนั่นแหละการสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้เอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญซองทานด้วยกันเนาะทุกคนเนาะก็คือทาง พี่นันนอนอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นส่งมา1,000บาทแล้วก็มีทางพอจันทอนแล้วก็แม่ยูรีเนาะเพื่อนส่งมา 1, หาน,นึ่งล้านกเีาะทุกคนเนเาก็ได้ซื้อเครื่องตามจุดประสงค์ของเพื่อนแล้วก็มา่มอบภายนอกแล้วก็เงินเลืออยุ200,000ก,กีบเขาก็ได้มอภายนอกเป็นที่เรียบร้อยเนาะกาต้องขอขอบโมกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาเนะขอให้เพื่อนจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่เพื่อนหายมาในครั้งนี้กาขอกลับไปหาตัวทานห้อยเทาพันเทาเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบาลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะสวนว่าจะเป็นคลิปใดแล้วยูไส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก้าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี